ตกสองที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสเปอร์และบาเยิร์นมาตามนัดส่วนอีกสองตัวตุยเย่ไปต้องกราบขออภัยนะตรงนี้นะครับแต่ถ้าหากใครรู้สึกว่าหน้าช่องมันไม่จุใจแล้วก็มันรู้สึกเอ้ยมีแค่สี่เองเหรอลุงลุงบอกตรงนี้แล้วกันที่ใต้โปรสิบตัวบวกบวกมีให้คุณแน่นอนต่อวันเนี่ยเพราะนั้นใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับของดีมีอีกเพียบแตกสนั่นลั่นทุ่งอิ่มแป้กันยกบ้านมากันมานัดตอนนั้นแล้วเพราะนั้นใครยังไม่เข้ารีบเข้าไปนะครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบครับแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับสี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับเป็นบอลบุนเดสลีกาครับระหว่างทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตเจอทางด้านยูนิโอนเบอร์ลินครับในเวลาสองทุ่มครึ่งครับโดยแฟรงก์เฟิร์ตครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาชนะไปแล้วสี่เกมแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมถือว่าผลงานในฤดูกาลนี้สตาร์ทค่อนข้างดีโดยเกมล่าสุดในแชมเปี้ยนลีกถล่มกาลาตาสลายทีมดังจากตุรกีไปห้าประตูต่อหนึ่งถือว่าฟอร์มค่อนข้างเยี่ยมเลยครับส่วนด้านยูนิโอนเบอร์ลินครับเล่นเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยผ่านมาแล้วสี่เกมครับแพ้สองชนะสองครับแต่แพ้มาแล้วสองเกมติดๆครับแล้ววันนี้ยูนิโอนเบอร์ลินต้องมาเยือนถึงถิ่นแฟรงก์เฟิร์ตครับที่ฟอร์มกำลังขึ้นหม้อฟอร์มกำลังร้อนแรงโดยฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับที่แพ้คาบ้านต่อยูนิโอนเบอร์ลินนะแบบเกมวันนี้แหละที่แฟรงก์เฟิร์ตเป็นเจ้าบ้านแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตเองเนี่ยไม่สามารถชนะยูนิโอนเบอร์ลินได้เลยทั้งไปและกลับครับเต็มที่คือการเสมอเพราะนั้นวันนี้ครับด้วยฟอร์มการเล่นช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้ที่ทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตฟอร์มดีกว่ายูนิโอนเบอร์ลินยังหาฟอร์มเก่งของตัวเองยังไม่ค่อยเจอครับเพราะนั้นสำหรับมุมมองลุงเพดานเนี่ยให้แฟรงก์เฟิร์ตมาหนึ่งลุงมองว่าไปแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ไปไหวน่าจะพกความมั่นใจจากเกมกลางสัปดาห์ที่ชนะกาตาลาสลายมาห้าประตูต่อหนึ่งครับมาบวกกับในเกมนี้เพราะนั้นคู่นี้จัดไปที่แฟรงก์เฟิร์ตอุ่นใจครับพี่น้องมาตอนที่คู่ที่สองครับเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับระหว่างทางด้านบริสตอลซิตี้เจอออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับในเวลาสามทุ่มครับโดยบริสตอลซิตี้ครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเสมอสองแพ้หนึ่งชนะสองครับและชนะมาสองเกมติดแล้วส่วนทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับห้าเกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับโดยเสมอสองแพ้สามครับและเสมอมาสองเกมติดแล้วสำหรับทางด้านทีมเยือนโดยฟอร์มการเล่นในบ้านของทางด้านบริสตอลซิตี้ครับสองเกมที่เล่นในบ้านนั้นชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับส่วนด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับเล่นนอกบ้านสองเกมแพ้สองเกมครับและคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ครับจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูหนึ่งครับแต่นั่นคือบ้านของออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับโดยถ้าไปเช็คสถิติ head to head ลึกๆแล้วเนี่ยเล่นในบ้านบริสตอลออกฟอร์ดไม่น่ารอดครับแล้ววันนี้เพดานเนี่ยให้ทางด้านบริสตอลซิตี้มาหนึ่งครับลุงมองว่าค่อนข้างมั่นใจครับที่เลือกบริสตอลซิตี้ด้วยฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆนานาถ้าเทียบกับออกฟอร์ดแล้วลุงมองว่าบริสตอลซิตี้เหนือกว่าด้วยประการทั้งปวงแถมเล่นในบ้านเพราะนั้นจัดไปที่ บริสตอลซิตี้ได้ครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สามครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับระหว่างทางด้านอาร์เซนอลเจอทางด้านแมนซิตี้ครับในเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับโดยอาร์เซนอลครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะสี่แพ้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นส่วนด้านแมนซิตี้ครับฟอร์มกำลังมาครับในช่วงนี้ครับชนะสามแพ้สองชนะมาแล้วสองเกมติดโดยเกมกลางสัปดาห์ครับทางด้านอาร์เซนอลชนะแอตเลติกบิลเบามา สองศูนย์ เช่นเดียวกับแมนซิตี้ครับชนะนาโปลีมา สองศูนย์ เหมือนกันครับและคู่นี้ครับย้อนกลับไปเกมล่าสุดครับที่เจอกันเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับเปิดบ้านถล่มแมนซิตี้มาห้าประตูต่อหนึ่งครับและฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่าครับในการเจอแมนซิตี้ไม่แพ้เลยครับโดยเล่นในบ้านตัวเองอย่างที่บอกไปชนะ ห้าหนึ่ง เล่นที่บ้านแมนซิตี้จบลงด้วยการเสมอ สองสอง ครับวันนี้กลับมาเจอการเพดานเนี่ยเขาให้ทางด้านอาร์เซนอลมาครึ่งหนึ่งถ้ามองกันตามเชิงลึกแล้วเนี่ยลุงมองว่าอาร์เซนอลขุมกำลังค่อนข้างเพียบพร้อมมากกว่าถึงแม้แมนซิตี้ก็ยังมีกองหน้าตัวโหดอย่างฮาแลนด์แต่วันนี้อาร์เซนอลเขาก็มีโยเคเลสที่เป็นตัวจบสกอร์ชั้นดีเหมือนกันลุงมองได้เลยครับเกมนี้วัดกันที่กองหน้าเลยก็ว่าได้ครับสำหรับมุมมองลุงครับด้วยเพดานที่ให้มาสูสีแบบนี้แต่ลุงยังเชื่อว่าเล่นในบ้านอาร์เซนอลเชื่อมือได้ครับจัดไปที่อาร์เซนอลเถอะครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สี่ครับเป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับระหว่างทางด้านมักเซยครับเจอทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าครับโดยผลงานของมักเซยครับค่อนข้างสวิงครับเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะครับโดยแพ้สามชนะสองครับเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาในแชมเปี้ยนลีกต่อมาดริดหนึ่งประตูต่อสองครับส่วนหน้าปารีสแซงต์แชร์แมงครับสมราคาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเกมล่าสุดเจออาตาลันตาก็จัดการอาตาลันตาไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับและรวมห้าเกมที่ผ่านมาชนะห้าเกมรวดครับวันนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับฤดูกาลที่แล้วครับมักเซยไม่สามารถเอาชนะปารีสได้เลยครับโดยปารีสชนะทั้งไปและกลับในการเจอมักเซยครับวันนี้ครับเพดานให้ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงมาไม่เยอะเกินไปด้วยคุณภาพทั้งหมดทั้งมวลและฟอร์มที่คงที่กว่าของปารีสแซงต์แชร์แมงถึงแม้วันนี้จะเป็นทีมเยือนก็ตามแต่เพดานมันน่าให้ไปทางด้านปารีสจริงๆครับเพราะให้มาเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเพราะนั้นคู่นี้ลุงยังเชื่อมั่นว่าปารีสผ่านเกมนี้และเผลอๆถ้ามีประตูไวปารีสอาจจะถล่มก็เป็นได้เพราะนั้นคู่นี้จัดไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับพี่น้องก็จบลงไปกับสี่คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้อง